สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอข้อคิดจากหนังสือ The Comfort Crisis เพราะความสุขสบายทำลายศักยภาพคุณ เขียนโดยไมเคิล อีสเตอร์กันค่ะ ในยุคที่วิทยาการก้าวหน้าไปมากจนสามารถเนรมิตความสะดวกสบายทุกอย่างให้มนุษย์ ไมเคิล อีสเตอร์ พาเราเดินทางไปสัมผัสชีวิตอันไร้ซึ่งเทคโนโลยีแบบสุดขั้ว ที่อลาสกา หนทางแสนยากเข็ญ มาพร้อมกับคำถามมากมาย หรือเราจะมีชีวิตสุขสบายมากเกินไป จนทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนแอ เราสามารถซื้อหาอาหารได้มากมาย โดยไม่ต้องปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เอง แต่เรากลับเป็นโรคร้ายอันมีสาเหตุมาจากการกินมากเกินพอดี ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวก มีความบันเทิงหลากหลายรูปแบบให้คลายเครียด แต่กลับมีจำนวนผู้คนเจ็บป่วยทางใจมากขึ้นทุกปี ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เขาได้ศึกษาค้นคว้าผลการวิจัยต่างๆ รวมถึงสัมภาษณ์นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และนักคิด ผู้นำทางจิตวิญญาณ ว่าด้วยเรื่องการดำรงชีวิตของคนเราตั้งแต่อาหาร การออกกำลังกาย ความหมายของพิธีกรรมทางจิตวิญญาณในวัฒนธรรมต่างๆ ไปจนถึงความตาย ก่อนจะพบว่าหนทางออกจากวังวนที่ว่ามาข้างต้นนั้นก็คือ การคืนสู่ชีวิตธรรมดาธรรมดา ที่ไม่ต้องสะดวกสบายจนเกินไปเท่านั้นเอง และนี่ก็คือ 7 ข้อคิดจากหนังสือ The Comfort Zone Crisis ข้อ 1 ในโลกที่ทุกอย่างถูกออกแบบให้สะดวกสบาย เราอาจหลงลืมว่าความท้าทาย คือสิ่งที่สร้างตัวตนของเรา การก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยทำให้เราเรียนรู้และเติบโต การเผชิญหน้ากับความยากลำบากอาจไม่สนุก แต่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ข้อ 2 ความยากลำบากไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้เงียบขรึมที่สอนบทเรียนชีวิต บ่อยครั้งที่ช่วงเวลาที่เรารู้สึกอึดอัดที่สุด กลับกลายเป็นช่วงที่เราค้นพบตัวเอง เราไม่ได้แค่เอาชนะปัญหา แต่ยังสร้างภูมิต้านทานให้จิตใจ ข้อ 3 เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่ฟุ่มเฟือย เรากลับมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่แท้จริง การอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดแคลนช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด ความเรียบง่ายจึงเป็นกุญแจสู่ความสุขที่ยั่งยืน ข้อ 4 การอยู่ในธรรมชาติ ไม่ได้เพียงแค่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แต่ยังทำให้จิตใจสงบลง โลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนทำให้เราหลงลืมพลังแห่งความเงียบ ความสัมพันธ์กับธรรมชาติช่วยเติมเต็มช่องว่างในจิตใจที่เทคโนโลยีไม่สามารถให้ได้ ข้อ 5 เราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด และสิ่งที่ขวางกั้นเราคือความกลัวในหัวใจตัวเอง เมื่อเราท้าทายขีดจำกัด เรามักจะประหลาดใจกับสิ่งที่เราทำได้ ความมั่นใจมาจากการกระทำไม่ใช่ความคาดหวัง ข้อ 6 ในความไม่สบายใจมักซ่อนคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิต การยอมรับความไม่แน่นอนคือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะเติบโตจากสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ข้อ 7 เมื่อเราวิ่งตามความสำเร็จ เรามักหลงลืมว่าความสุขนั้นมาจากสิ่งเล็กๆ ที่เรียบง่าย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย คือกรงทองที่ขังเราไว้ การกลับสู่พื้นฐานช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองและโลกมากขึ้น ขอบคุณข้อมูลจากเพจ Read Review ขอบคุณค่ะ